กราบสวัสดีค่ะ พี่น้อง FC ทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องซ้อเขียวพารวยเช่นเคยนะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ซ้อเขียวก็จะพาพี่น้องมาพบปะกับตัวเลขแนวทางของหวยลาวเซียนยโสค่ะ พี่น้อง มาในชุด 2 ตัวมาเด่นเม็ดเดียวนะคะ ให้มาหกคู่ค่ะ พี่น้อง ให้มาหกคู่เด่นตัวเดียวนะคะ แต่ว่าเด่นในหลักตัวหน้าเด้พี่น้อง มาบ่คือบ้านคือเมืองเขาดอก อาจารย์เซียนยโสนี่ อันจักคุยบ่คุยดอกพี่น้อง เลขมันนั่งเขาอยู่นะคะ โทรดูโทรนำตั้งเที่ยจน โอ้ย เมามาเว้าบ่เนาะอาจารย์นี่เนาะ ซั่นว่าแซวอาจารย์ค่ะ ลืมเลขมา <laughs> บัดสิว่าผมให้เลขตัวใดเหรอซั่น <laughs> มื้อคืนนี่ก็โทรมายามมื้อเช้าโทรมาซ้ำอีกค่ะพี่น้อง ซ้อเขียวกับครูบาอาจารย์ซ้อเขียวก็เว้าหยอกเว้าเล่นกันไปจังซี่ล่ะพี่น้องนะคะ ก็ขอบบุญขอบคุณพี่น้อง FC หลายๆ ที่เข้ามาให้กำลังแรงใจซ้อเขียวเนาะค่ะ ทุกคนก็ถือว่าเป็นกำลังแรงใจได้ดีนะคะ สำหรับเลขอาจารย์เซียนระยองนะคะ พี่น้อง พ่อจะลงให้วันที่ 6 ในไลน์กลุ่มนะคะ แจ้งกันไปให้ฮู้เนาะ แล้วก็เลขเรานะคะ จะไปลงตอนเย็นวันที่ 15 นะคะ ลงเมื่อมื้อแลง 15 ซั่นอาจารย์พ่อว่าเนาะ แล้วก็เช้า 16 เขาก็เปิดขายเลยสินะ มันค่อยสิบ่อั้นว่าซั่น ค่อยสิบ่ได้เครื่องนึง เขาบ่รู้เลขเฮา คันเขารู้เร็วเขาล็อกเด้ว่าซั่นนะคะ ก็เป็นความคิดเห็นอย่างหนึ่งที่เฮ็ดให้มันมีความชัดเจนนะคะ อาจารย์พ่อเซียนระยองกับปกปักรักษาตัวเลขเฮาคือกัน กันไว้คือกันค่ะพี่น้อง อันนี้ก็ต้องเข้าใจทุกสิ่งอย่าง ไม่ได้คุย ไม่ได้โม้ ไม่ได้อวดโอ้ ไม่ได้อุตรินะคะ แต่ว่าการเว้าของอาจารย์นี่ เพิ่นกันตัวเลขไว้ให้หมู่เฮาพี่น้องนะคะ อย่าไปหาว่าให้เพิ่น คันอยากได้ตัวเลขนะ เข้ามาไลน์ค่ะพี่น้อง เลขทั่วไปที่เขาส่งมานั่น เห็นอยู่หั่นมีแต่เลขปลอมนะคะ ไม่ใช่ของพ่อเซียนระยองนะคะ เดี๋ยวนี้หวยซองอ้างอิงกันขึ้นมาแตกบึ้มๆ อยู่เดี๋ยวนี้พี่น้อง ไม่รู้ว่าซองไหนเป็นซองไหน ไม่รู้ซองละเท่าไหร่ว่าติ ซองละแสนแตกเองๆ อยู่ แต่ว่าเลขมาบ่คือกันจักโตพี่น้อง ถ้าเบิ่งว่าซั่น พ่อเซียนระยองก็เว้าอยู่นะคะ คันลงเร็วนะพี่น้องก็จะว่า อันเลขเฮานี่เขาไปล็อก ความหมายว่าพ่อนี่อยากให้เข้ากลุ่มมา เข้ากลุ่ม เข้ากลุ่ม เข้ากลุ่มนะคะ แล้วก็ลงเลขในไลน์กลุ่มปั๊บ เฮาไปอังเลย อังซื้อเลยเลขนี่นะคะ บ่ต้องให้ผู้ใดรู้ยิน บ่ต้องผู้ใดเห็นนำ เห็นแต่ในไลน์กลุ่มนะคะ ซั่นเจ้ามือมันบ่ให้เฮาเด้พี่น้อง เขากักถิ่มไว้เบิดได้ลอตเตอรี่ รู้แล้วก็ไปหาซื้อเอา มันบ่ทันสายดอก วันที่ 6 นะ เดี๋ยวนี้คนทุกคนทั่วโลกนะ รอเลขพ่อเซียนระยองนะคะ สิบอกให้ ถ้าเกิดว่าพวกขายลอตเตอรี่รู้จักปั๊บเขาจับไว้เลยค่ะ นะคะ พ่อถึงบอกว่าให้เข้ากลุ่มแล้วอักเอาแต่เฮาว่าซั่น พ่อก็จะลงให้แต่ซอเขียวลงให้พ่อแล้วก็มาลงให้ซอเขียวนะคะ ลงในไลน์กลุ่มซอเขียวค่ะ ผู้ใดอยากได้ฟ้าวเข้ามาในไลน์กลุ่มนะคะ มีโชคมีลาภก็จังค่อยทำบุญร่วมกันมาเนาะพี่น้อง ซอเขียวก็เป็นสะพานบุญให้สุคนค่ะ เมื่อคืนนี่ก็คุยกันอยู่กับพ่อ มีคนส่งตัวเลข 020 มาว่าซั่นในไลน์กลุ่มเป็นเลขพ่อเซียนระยองบ่นี่ว่าซั่น ห่วยซอเขียวก็มาเบิ่งแล้วซอเขียวก็เลยโทรไปหาพ่อ พ่อว่า ห่วยซอเขียวซั่นเฮาเฮ็ดงานนำกันมาโดนแล้วเดิว่าซั่นมันบ่แม่นเลขพ่อเรียนกันบ่แม่นได้ยินจากปากพ่ออย่าไปเสียมเด้อซุมเลขปลอมตัวนั้นว่าซั่นนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าฟ้าวเชื่อนะคะพี่น้อง มีคนส่งตัวเลขแนวทางมาอวดอ้างอุตริอยู่หลายเซียนอยู่นะคะ หลายหลายช่องอยู่นะคะที่แสดงกล้ามดากพี่น้องอ่ะคันว่าเจ้าของเนี่ยสร้างช่องเจ้าของโดนนั่นอีพอเสียระยองว่าเนาะเขามาไล่กลุ่มยังมาส่งเลขอวดอุตริในไล่กลุ่มเมาอยู่ มาเพื่อแสวงผลมาเพื่อแสวงพี่น้องในไล่กลุ่มออกไปสร้างกลุ่มเจ้าของทำไมไม่สร้างขึ้นเองไม่มีปัญญาบอกว่าสันอีพอว่า <laughs> นะคะรวยแล้วบอกมาบอกเลขหมู่นะว่าสัน <laughs> ค่ะ ออกหนี้เลยว่าซั่นถ้าอยากเด่นอยากดังอยากทำเอง อย่ามาอวดอุตริในไลน์ส่วนบุคคลนะคะว่าสันอีพ่อว่า ถ้าอยากรวยอยากดังอยากเด่นไปสร้างช่องเองว่าสันไปลงในช่อง YouTube พุ่นว่าสันกันบ่สร้างเองก็บ่อึด YouTube ว่าสันช่องใดก็ไปลงนะแม่ว่าสันรับรองว่าเจ้าดังกันเจ้ามั่นใจเรียกเจ้านะว่าสันพ่อว่าเนาะหวายมันมีวิชาชีพพี่น้องอยู่ในไลน์กลุ่มน่ะมันต้องเบิ่งให้ดีเด้คันเบิ่งแล้ว เขามาเอาเลขมาแทงลงในช่องเฮานี่เขากลุ่มเฮาหวังเอาเพื่อนในกลุ่มเฮาออกไปหาเจ้าของค่ะพี่น้องพวกนี้เป็นพวกที่ไม่หวังดีนะคะถ้าเห็นปั๊บนี่บล็อกเลยนะคะ พี่น้องไผเข้ามาในไลน์กลุ่มมาปั๊บคันผู้ใดหัวอ่อนหรือเสียเร็วๆก็สิกดเข้าไปในไลน์ add ไลน์เขาแม่นบ่ทักเข้าไปใน add ไลน์เขาพอทักเข้าไปแล้วก็สิไปคุยกันตัวบัดนี้ลงน้อยเดียวคันมีคนเห็นหลายนี่มันไปหลายแล้วดิพี่น้องซอเขียวถึงได้ตามเบิ่งในไลน์กลุ่มนะคะว่า ผู้ใดส่งตัวเลขแนวทางมาไผส่งมาก็สร้างซอเขียวดึงออกเบิดเลยนะคะบ่ต้องมารอช้าเลย จมก่อนเลยด่าก่อนพร้อมอย่าว่าแต่บ่ด่าด่าก่อนนะคะ ถ้าจะมาทำแบบนี้ไม่หวังดีต่อเราจะมาทำไมนะคะ ก็เลยเห็นแล้วดึงออกเลยค่ะ อย่าเสียใจที่หลังนะคะ ถ้ามาให้มาด้วยใจรักนะคะ อย่ามาด้วยใจ มีอคติเราไม่ชอบนะคะ ถ้าจะทำบุญนำกันก็ทำมา คันบ่ทำก็อย่ามาสร้างปัญหาแบบนี้ อย่ามาดึงลูกค้าเฮาไปแม่นล่ะ อย่ามาดึงพี่น้อง FC เฮาไปหาเจ้าของแม่นล่ะ ผู้ใดสิไป 0405 บัดนี้เห็นบ่ไลน์กลุ่มอีกอันหนึ่ง ลงหน้าลงหลังผู้นั้นลงมาผู้นี้ลงมาก็ซ้อเขียวสิสูน FC ว่าจั่งใด เพื่อนในไลน์กลุ่มบอกว่า ห่วย มันคือหลายแต่ตัวเลขซ้อว่าซั่น โอ้ย ซ้อบ่ได้ลงเลขเด้นั่น ว่าซั่น เลขผู้ใดล่ะบัดนี้ ว่าซั่น ซ้อก็นำไปเบิ่งแล้วบัดนี้ ห่วย จักแม่นไผแล้ว ดึงออกทันทีเลยล่ะค่ะ ไปว่าให้พร้อมในไลน์ส่วนตัว ว่าให้ฮอดในไลน์กลุ่ม มันเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะคะ ถ้าจะเข้ามาแบบนั้นบ่ต้องเข้ามาดีกว่านะคะ ไปสร้างไลน์กลุ่มเองเลย ไม่ต้องมาแฝงคนอื่นนะคะ มีความสามารถสร้างเองเลยนะคะ สำหรับตัวนี้ก็เว้ากันให้ฟัง สำหรับในไลน์กลุ่ม ใผอยากได้เลขพ่อเซียนระยองก็ได้เนาะ ให้ฝากเข้ามานะคะ มื้อวานนี้รับสายจนว่าโทรศัพท์แบตเบิด เสียงก็แหบแล้วนี่ รับโทรหลายจนข้าวแลงไปกินตอนใด มื้อคืนนี่ตอน 4 ทุ่มบ่ คุยกับพ่อเซียนระยองทั้งกินข้าวทั้งเว้า <laughs> นะคะ ค่ะ แล้วก็เลขอันเซียนยโสนี่เพิ่นจะเน้น 6 ตัวหน้านะคะ พี่น้อง 6 ตัวหน้าล่างนะคะ หลักหมื่นหลักแสนนะคะ จะตัวหน้าจะเป็นตัวล่างนะคะ คนใดที่เพิ่นเล่นเลขลาวเพิ่นจะรู้ดีค่ะ พี่น้อง ว่าเล่นแบบใดเข้าแบบใดเนาะ <laughs> นะคะ หมากับแข่งเด้อเดี๋ยวนี้ โอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ย แม่นเน่าหยังเนาะ ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวจั่งใดเฮาก็จั่งค่อยไปติดตามตัวเลขแนวทางของเซียนยโสเนาะพี่น้อง ฝากไว้สำหรับตัวเลขแนวทางของพ่อเซียนระยองเว้ากันให้รู้กันนะคะ ลงมาทางช่องนะคะ ทางไลน์นะคะ ส่งมาทางไลน์ซ้อเขียววันที่ 6 ค่ะพี่น้องนะคะ แล้วก็จะลงช่องวันที่ 15 ค่ะพี่น้อง ตัวเลขแนวทางเนาะ ระวังให้ดีโลดอันเจ้ามืองวดนี้พี่น้องเอ้ย <laughs> งวดว่างานเบิดหลาย <laughs> พ่อเซียนระยองว่าเนาะ เอ้า จั่งใดก็ขอให้เป็นทางเฮาอีกแน่ ตัวโพดซาเลขก็ได้เนาะพี่น้อง <laughs> ค่ะ เลขพ่อ เดี๋ยวสรุปตัวเลขเลยเด้อค่ะพี่น้อง เอาสมุดปากกาขึ้นมาซะ <laughs> นะคะ ฟังเพิ่นจนมันลืมสมุดปากกาบ่ไหวเด้ <laughs> ค่ะ หวยลาวเซียนยโสนะคะ เล่น 6 ตัวหน้าอย่างเดียวนะคะพี่น้อง 5 กรกฎาคม 67 งวดที่แล้วแตก แตกดิ งวดที่แล้วแตกตัวหน้านะคะพี่น้อง 03 เนาะ 30 ได้มา 03 แตก 30 ค่ะพี่น้อง มีใส่ละบัดนี้พี่น้องเอ้ย ยามสิเอามาเป็น DNA วะนี่ นี่เห็นแล้วนะคะพี่น้อง นี่ค่ะ ตัวหน้านะคะ ออกตัวหน้าค่ะ 30 03 เนาะ ศูนย์โพดศูนย์เหลืองวดว่างั้นก็ได้พี่น้องเอ้ย ศูนย์จังได๋มักศูนย์คักศูนย์แน่ เลขบ่อึดบ่อยากออกตั้งแต่เลข 0 วันนี้แหม บัดนี้มาตามงวดนี้ดู บัดนี้มันสิมาแบบใดนะคะ ให้มาเนาะ อาจารย์เซียนยโสค่ะ ให้หมายเลข งวดวันที่ 5 ธันวา งวดที่ 5 กรกฎาคม 67 นะคะ หวยลาวพัฒนาจับคู่ให้ 07 นะ ค่ะ สรุปตัวเลขแนวทางของหวยลาวเซียนยโสค่ะ พี่น้อง งวดวันที่ 5 กรกฎาคม 67 เนาะค่ะ อาจารย์เซียนยโสให้มา 07 70 89 38 99 66 ค่ะ ตัวเบิ้ลเนาะ อ่ะ จังใดก็ลองพิจารณาเบิ่งว่าตัวกันนี่อย่าลืมเด้อ 10 ก็เป็นไปได้เด้พี่น้องนะคะ กันนี่ 7 กับ 1 ตัวเดียวกันเด้อพี่น้องเด้อ มันไม่แน่นะคะ นี่ 1001 เด้อพี่น้องเอ้ย อย่าลืมนะคะ ตัวกันปากกาสีแดงนะคะ กันไว้ซื่อดอก เพราะว่าเห็นลาวเด่นตัว 07 ซั่นดอกว่า ก็เลยกันให้เพิ่นนะคะ ก็สิว่าซ้อเขียวคือบ่กันแน่เนาะ ว่าซั่น เลขมันมาเข้าตัวกันอยู่เรื่อยเด้พี่น้อง ก็จังซี่ล่ะพี่น้อง เบิ่งแยงกันไปเนาะ อันใดพอเสริมกันก็เสริม อันใดพอเตือนกันก็เตือน บอกกันก็บอกเนาะ เซียนยโส เซียนคัก เซียนแน่นี่ก็ได้ค่ะ โทรมาตั้งแต่มื้อคืน ยามมื้อเช้าก็โทรมาอีกค่ะพี่น้อง แคปหน้าจอให้เรียบร้อย ทวนให้อีกรอบสำหรับผู้ที่เบิ่งบ่ชัด หูตาฝ้าฟางเนาะ เอาใจคุณพ่อพ่อแม่แม่แน่เนาะค่ะ 5 กรกฎาคม 67 หวยลาวเซียนยโสค่ะพี่น้อง จับคู่ให้ 07 70 89 แล้วก็ 38 ตก เบิ้ลก็คือ 99 กับ 66 ค่ะพี่น้อง ตัวกันก็ 10 และ 01 ค่ะพี่น้องคะ แคปหน้าจอเรียบร้อย ซ้อเขียวก็จะขออำลาพาจากพี่น้องไปเพียงแค่นี้ โชคดีมีชัยร่ำรวยกันสุผู้สุคน ความเจ็บอย่าได้ ความจนอย่ามีค่ะพี่น้องคะ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้อำลาพาจากเพียงแค่นี้ สวัสดีค่ะ